สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม คุณได้ Devil กลับหัว ส่วนเขาได้ราชินีถือถ้วยนะคะ วันนี้เรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ อะไรที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวเนี่ย ก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ปัญหาต่างๆ รวมถึงบุคคลที่ไม่หวังดีกับเราด้วยจะออกจากชีวิตเราไปนะคะ ทั้งเรื่องความรักนะคะ แล้วก็เรื่องส่วนตัวอื่นๆ เรื่องงานนะคะ ก็จะดีขึ้น แฟนคุณนะคะ ราชินีถือถ้วย ไพ่ดีค่ะ มีโชคลาภนะคะ ทั้งด้านการเงินการงานนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพก็ดี ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันนะคะ ก็พร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปต่อ มีพลังงาน yes แล้วก็ true love คุณสองคนเป็นคู่แท้กันนะคะ yes ก็หมายถึงการได้ลงเอยกันได้สมหวัง สำหรับคนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่เขา มีเมตตานะคะ มีความรักแบบจริงใจนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ สามารถพัฒนาได้นะคะ ถ้าคุณเปิดโอกาสนะ